อีกงานหนึ่งนะครับผมงานจตุรัสจามสแควร์บุ๊คแฟร์ครั้งที่สองนะครับวันนี้ก็มางานวันที่เจ็ดเหมือนกันนะครับผมลักษณะโดยทั่วไปก็คือจะค่อนข้างใหญ่กว่างานของนายอินนะครับผมเพราะว่าน่าจะมีสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวลองพาเข้าไปดูแล้วกันนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับว่าผมเป็นเนชั่นนะครับผมก็จะมีการ์ตูนมากมายมาลดเหมือนกันนะครับผม ด้านหลังไปก็จะเป็นสถาพรบุ๊กนะครับผมอันนี้มาเต็มๆนะครับมีหนังสือมากกว่านะครับก็หลายเล่มนะครับที่น่าสนใจแต่ลดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มติชนจะอยู่ด้านหลังนะครับผม เป็นหนังสือเก่าๆ นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นหนังสือทั่วไปครับหนังสือรถนะครับผม ครับ อันนี้เป็นลานเวที นี่ก็น่าจะเป็นของนามีบุ๊กนะครับผม อ่า อันนี้เป็นหนังสือรถพิเศษนะครับผมคุณ สำนักพิมพ์ของนามีนะครับผม นี่ครับโซนสุดท้ายครับผมก็คือจะเป็นแจ่มใสนะครับผมก็ จะมีหนังสือใหม่เหมือนกันนะครับผม โดยรวมราคาถ้าดูแล้วนะครับผมถ้าเป็นที่ นายอินจะถูกกว่าครับผมแต่หนังสือก็จะมีพอๆกันนะครับผม โดยรวมจะมีหนังสือใหม่และหนังสือเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแสงดาวนะครับผม ส่วน ร้านของอมรินทร์จะอยู่ด้านหลังนะครับ ไปอีกนะ นี่เป็นอาบุ๊กนะครับโดยรวมก็คือจะมีหนังสือ ถ้ามากกว่าก็น่าจะมางานนี้ครับผมแต่ถ้าจะเอาราคาถูกก็น่าจะไปอีกงานหนึ่ง อันหน้านี้ก็จะเป็นนิยายไทยนะครับผมอันนั้นก็จะเป็นหนังสือทั่วไปเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู สื่อรสอาหารนะครับผมทำกับข้าว อันนี้ก็เป็นหนังสือประวัติศาสตร์นะครับผม ประวัติศาสตร์อยู่นะครับของสุขภาพใจ ตามด้วยนิยายสืบสวนนะครับผมก็ลักษณะหนังสือก็คล้ายๆกันนะครับผมเพียงแต่ว่าที่นี่อาจจะมีมากกว่า แล้วก็แน่นอนครับสยามสปอร์ตก็มาเป็นบูธใหญ่นะครับผม โดยรวมคือ จะมีหลายๆเล่มนะครับผมที่เป็นบุ๊กเนี่ยจะมาลดของสยามสปอร์ตที่งานนี้นะครับ ก็คือความแตกต่างของสองงานก็อย่างที่เห็นนะครับผม งานนี้ก็จะมีหนังสือเยอะกว่านิดหน่อยเพียงแต่ว่า ราคาอาจจะลดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับงาน จตุรัสจามจุรีบุ๊คแฟร์นะครับผม โดยรวมก็ สามารถมาได้ทางรถไฟฟ้านะครับผม เอ่อรถใต้ดินนะครับผมก็ที่สาขาสามย่านนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ